เราก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะช่วงตั้งแต่ตั้งแต่ปี หกสาม ที่ผ่านมาเนาะมันก็มีการเคลื่อนไหวของนักเรียน นักเรียนในที่นี้ไม่เราจะไม่รวมนี่นะคะนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
เราจะพูดถึงนักเรียน
อืม
as นักเรียนมัธยมเลย
อืม
อืม
ที่ออกมาต่อสู้เคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ทั้งประเด็นการเมือง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประเด็นที่เอ่อเป็นเรื่องของอำนาจนิยมในสถานศึกษา
อืม
คือมันเป็นประเด็นที่มันถูกพูดถึงมาตลอดแหละในสังคมไทย แต่ว่าในช่วง หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าภาพของนักเรียนมัธยมที่ออกมาต่อสู้เนี่ยมันก็มีความชัดเจน
อืม
เนาะอย่างเช่นกลุ่มนักเรียนเลวกลุ่มนักเรียนไทยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ออกออกมาเคลื่อนไหว
อืม
แต่ทีเนี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะชวนไปดูว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยร่วมสมัยเนี่ยมันมีเอ่อขบวนการนักเรียนเนี่ยเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างในการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะ จากการคุยกันว่าไอ้ประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของนักเรียนในไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างมาเป็นมายังไงเนาะ
อืม
เราจะย้อนกลับไปก่อน อ่าพี่แขกเริ่มยิ้มแล้ว <laughs> พี่แขกเริ่มยิ้มแล้ว
ยิ้มอ่อนแล้ว
พี่แขกบอกว่าเตรียมเสียบเต็มที่ <laughs> ค่ะ คือเราย้อนกลับไปก่อนก็คือช่วงก่อนเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาแล้วก็ หกตุลาเนาะ
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีกระแสเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองเกิดขึ้นอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือนอกเหนือจากขบวนการนักศึกษา ชาวนากรรมกรอย่างเงี้ย ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้คือกลุ่มนักเรียนมัธยม
อืม
ซึ่งกลุ่มนักเรียนมัธยมในยุคนั้นเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มหลักๆ ก็คือหนึ่งคือยุวชนสยาม ซึ่งก่อตั้งในปี
อืม
สองห้าหนึ่งห้า
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทยก็คือสรท
อืม
นะคะ ซึ่งไอ้ถามว่าไอ้กลุ่มเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นักเรียนมัธยมเนี่ยมันลุกขึ้นมาแบบ
อืมอืมอืม
อยู่ดีๆจะปลดแอกตัวเองขึ้นมาได้ยังไงคือ
ค่ะ
อืม
ยุคนั้นมันก็เป็นเรื่องของ เอ่อแนวคิดทางสังคมด้วย ในในยุคก่อนไอ้นี่เนาะสิบสี่ ตุลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเรื่องของการต่อต้านอเมริกานู่นนี่นั่นขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม ต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะต่อต้านสินค้าญี่ปุ่น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไอไอการเอ่อต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมันก็เกิดการทำให้นักเรียนอ่ะมาร่วมชุมนุมกันด้วยก็เออคือนักศึกษาเป็นคนจัด แล้วนักเรียนก็ร่วมชุมนุมแล้วก็เกิดการรวมตัวกันกลายเป็นศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทย
อืม
ในตอนนั้น แต่ว่าก่อนที่จะมีศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทยเนี่ยคือมันมีในปี สองห้าหนึ่งสี่ ในโรงเรียนสวนกุหลาบอะค่ะมีการจัดกิจกรรมชื่อว่าสังคมนิทัศน์ สังคมนิทัศน์มันก็จะเหมือนแบบ
นี่นี่สมศักดิ์เจียมเขาอยู่หรือยังตรงเนี้ย
ยังยังยังแต่ว่าสมศักดิ์เจียมจะกลายมาเป็นคนมีบทบาท
ยังใช่ไหมเพราะเพราะเขาเป็น เพราะเขาจบสวนกุหลาบเขาเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบถูกป่ะ
ใช่ จะมีการ mention ถึงสวนสมศักดิ์เจียมในที่นี้ด้วยนะคะ
เออ
คือสังคมนิทัศน์เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับงานนิทรรศการนะคะ แล้วก็มีการแปะบอร์ดต่างๆพูดถึงเรื่องสังคมการเมืองศาสนา
อืม
เศรษฐกิจอะไรเงี้ยหลาย ๆ เรื่องเลย ซึ่งนักเรียนมัธยมเป็นคนจัด แล้วก็มีนักเรียนหลายโรงเรียนเนี่ยมารวมตัวกัน ซึ่งในปี สองห้าหนึ่งสี่ เนี่ยมีโรงเรียนหลายโรงเรียนมารวมตัวกันใช่ไหมแล้วก็มีการปาฐกถาดีเบต พูดคุยไฮปาร์กกัน แล้วทีเนี้ยนักเรียนที่ไปร่วมกิจกรรมในวันนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเขาเหมือนได้ community ใหม่ของคนที่อ่านหนังสือมาแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยมีการรวมตัวกัน แล้วก็ต่อยอดกิจกรรม แล้วก็เลยเกิดเกิดกลุ่มชื่อยุวชนสยามขึ้นมา
อืม
ทีนี้กลุ่มยุวชนสยามเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายตัวเองว่าจะเป็นกลุ่มหลวมๆที่พูดคุยกันเรื่องแลกเปลี่ยนกันเรื่องอ่านหนังสือสังคมการเมืองแล้วก็
อืม
ทำกิจกรรมเพื่อสังคม ทีนี้ หลังจาก หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มสรทที่อย่างที่บอกก็คือกลุ่มเอ่อนักศึกษาเนี่ยก็จัดม็อบใช่ไหมคะจัดการชุมนุมเอ่อประท้วงสินค้าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อประท้วงประท้วงอเมริกาแล้วก็ต่อต้านสินค้า
อืม
อืม
ญี่ปุ่นในช่วงนั้นเนี่ยคือกลุ่มนักเรียนที่ไปชุมนุมกันในวันนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเออนักเรียนเนี่ยก็ควรจะมีการรวมตัวกันบ้างเหมือนกับนิสิตนักศึกษาคือตอนนั้นมีศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเนาะมันก็เลยรวมตัวกันแล้วก็เกิดเป็นกลุ่มสรทก็คือกลุ่ม
อืม ค่ะ
เอ่อศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทยขึ้นมา
อืม
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเอ่อสมาชิกกลุ่มแรกๆที่เข้าไปในที่เข้าไปทำกิจกรรมกับสรทเนี่ย
อือหือ
ก็คือกลุ่มเยาวชนสยามนั่นแหละ
อืม
อืมทีนี้ก็เอ่อมันก็มีการพัฒนาพัฒนาการต่างๆเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะเอ่อกลุ่มเยาวชนสยามเนี่ยอย่างที่บอกว่ากิจกรรมหลักๆก็จะเป็นเน้นการอ่านหนังสือแลกเปลี่ยนพูดคุยทางความคิดกันแต่ว่ากลุ่มเอ่อสรทหรือว่าศูนย์กลางนักเรียนเนี่ยเอ่อกิจกรรมหลักที่ทำก็จะคือการทำจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการเอ่อคล้ายๆชุมนุมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันจะล้อไปกับการจัดกิจกรรมของสนทด้วย
อืม
อืม
ในยุคนั้น ซึ่งประเด็นความสนใจของนักเรียนในยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพทางความคิดเสรีภาพทางการศึกษาอะไรต่างๆอืมซึ่งก็เขาก็จะบอกว่าในในยุคนั้นเนี่ยก็จะพูดถึงอำนาจนิยมในโรงเรียนด้วย เด็กผู้ชายจะถูกก้อนผมเพราะไว้ผมยาว เด็กผู้หญิงถูกตัดกระโปรงเพราะใส่กระโปรงยาวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คือเทียบกับปัจจุบันก็คือเหมือนกันเดะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันอืม
ยังต่อสู้ในเรื่องเดียวกันอยู่ ค่ะแต่ว่าทีเนี้ยคือถ้าพูดถึงเรื่องแนวแนวความคิดของกลุ่มนักเรียนในยุคนั้นเนี่ยคือมันจะมีคำพูดที่เหมือนกับว่ากลุ่มนักศึกษาก็จะเรียกกลุ่มนักเรียนว่ากลุ่มนักเรียนอะหูรุนแรงกว่ากลุ่มนักศึกษาอีก
อืม
คือในยุคนั้นเนี่ยเอ่อในยุคช่วงหลัง สิบสี่ ตุลาแล้วก็เทิร์นมาสู่เอ่อก่อน หก ตุลานักศึกษามันก็ได้รับอิทธิพลจากเอ่อแนวคิดฝ่ายซ้ายมาร์กซิสต์คอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะในยุคในยุคนั้นเนาะซึ่งตัวนักเรียนเองเนี่ยมันก็ได้รับอิทธิพลมาจากเอ่ออิทธิพลความคิดอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าก็ไปทำกิจกรรมกับรุ่นพี่นักศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อิทธิพลความคิดแบบนี้มา
อืมอืม เรียกว่ามีการจัดตั้ง ไหม
อืมคือจะพูดว่ามีการจัดตั้งไหมเนี่ยคือตอนตอนที่ไปอ่านข้อมูลมาเนาะเขาก็จะบอกว่ามีคนจัดตั้งไหมมีแต่ว่าคนที่ไม่จัดตั้งเนี่ยมันก็มีจำนวนมากด้วยเหมือนกันใช่ค่ะคือถ้าในยุคนั้นเนี่ยนักศึกษามันก็จะมีนักศึกษาที่จัดตั้งเนาะแล้วก็นักศึกษาที่ได้รับอิทธิพลความคิดแต่ว่าไม่ได้ผ่านการจัดตั้งมา
อืม อืม
แล้วก็นักศึกษาที่เป็นเสรีนิยมแบบอ่าแบบอ่าได้รับอิทธิพลมาจาก
ค่ะ
สิบสี่ ตุลาเป็นต้นมาฮิปปี้ต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
เออมันก็มันก็หลากหลายค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจาก
อืม
เอ่อฝ่ายซ้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าเพราะว่านักเรียนเริ่มมีอ่านักเรียนมาเริ่มตัวกันเริ่มรวมตัวกันอย่างแข็งแรงแล้วก็มีอิทธิพลกับเอ่อขบวนการเคลื่อนไหวเนี่ยยุคหลัง สิบสี่ ตุลา
ก็ต้องพูดว่านักเรียนเนี่ยเลโอคิดว่ามันเป็นนักเรียนโรงเรียนไหนบ้าง
อืม
อ่ะส่วนกุหลาบเนี่ยจะจะมี
เ
เออ
อิทธิพลค่อนข้างมาก
ออคือคือคือพี่ไข่กำลังจะบอกว่าเวลาเราพูดว่าขบวนการนักเรียนความน่าสนใจคือมันเป็นชนชั้นกลางหมดนะสตรีวิทย์
อืมใช่
อืม อืม
สตรีวิทย์สวนกุหลาบใช่ไหม
อืม
มีอะไรอีกลูกมีอะไรอีก
อืม เออจริงๆแบบอ่ะอย่างทุกวันนี้ก็จะมีเตรียมอุดมแต่ยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นว่าเตรียมอุดมมีอะไร
ไม่คือยุคนั้นน่ะยุคนั้นน่ะไอ้ขบวนการนักเรียนน่ะมันเข้มแข็งในโรงเรียนแบบไหนเพราะว่านี่มันกำลังจะบอกว่า
อืม
อืม
เป็นชนชั้นกลางไหม
อืม
อืม
เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออจริงๆแกนนำยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนสวนกุหลาบ
ใช่ไหมก็คือชนชั้นกลางบนๆน่ะ
อืม
elite นิดนึงแหละ มึงหัวเราะอะไร
<laughs> เอาหนูก็หนูก็หนูก็ขำนิดนึง <laughs> ให้แกเกิม <laughs> แกเกิมแกเกิมไม่แต่ว่าเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วในเครือข่ายของสรทเนี่ย
เออ อืม อืม
อืม
ก็ไม่ได้มีแค่โรงเรียนเหล่านี้ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่โรงเรียนในกรุงเทพแต่ว่าในโรงเรียนในต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็มีการที่เข้าเข้าไปกระจายตัวอยู่เหมือนกันแล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฟกโวกนะ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> แหมพี่แขกก็ก็ว่ากันไปแต่แต่เรื่องนี้เราว่ามันต้องคุยกัน
เออ
เออเออเออ
ยาวเรื่อง fake woke อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าในในยุคนั้นเนี่ยก็คือถึงอ่านอกนอกจากศูนย์กลางใหญ่ๆอย่างยุวชนสยามแล้วก็สรทเนี่ยในแต่ละโรงเรียนมันก็จะมีกลุ่มของตัวเองด้วยเหมือนกันอ่ะอย่างศูนย์กุหลาบนี่ที่ที่มีความเข้มแข็งสูงเนี่ยค่ะอย่างเช่นในปีสองห้าหนึ่งเจ็ดปีนั้นน่ะสมศักดิ์เจียมเป็นประธานนักเรียน
อืม อ
อืม
อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นประธานนักเรียนแล้วก็เกิดเคสที่ใหญ่โตมากในยุคนั้นก็คือหนังสือพิมพ์สมานหนังสือสมานมิตรสมานมิตรคล้ายๆหนังสือรุ่นนะคะประจำปี
ื ม ค่ะ อืม
อืม
ของของสวนกุหลาบเนาะก็จะมีพูดถึงความรักโรงเรียนต่างๆใดๆ
อืม อืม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 
อืม
ว่ากันไปนี่เพิ่งมีจตุรมิตรผ่านไปนะฮะแต่ว่าในปีนั้นเนี่ยมันเกิด
เออใช่
controversial ขึ้นมาเพราะว่าในปีนั้นมันมีการทำหนังสือพิมพ์สมานมิตรเรียกว่าฉบับศึก คือในครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นไอ้นี่แหละครึ่งหนึ่งมันก็เป็น เอ่อคล้ายๆแบบ ไอ้นี่โรงเรียนอะนะครับแบบว่า
เรื่องความรักโรงเรียนเรื่องอะไรต่าง
เรื่องเรื่องแบบว่าอ่าอ่า หนังสือรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมีหนังหนังสือห้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยของเล่มนั้นในปีนั้นเนี่ยฉบับศึกเขาเขาจะเรียกว่าฉบับนี้ว่าฉบับศึกก็คือมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับสังคมการเมืองมีการเก็บสถิติแบบว่านักเรียนสวนกุหลาบว่ามีความสนใจทางด้านการเมืองมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่า อืม
ใช่ซึ่งอันซึ่งหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นในยุคที่อาจารย์สมศักดิ์
อืม
เป็นประธานนักเรียน
อืม
ในปีสองห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
ค่ะ
ใช่
แล้วมันศึกยังไงมันไปศึกกับใคร
มันก็มันก็ลบกับเรื่อง <laughs> เออมันก็ไอเนี่ยค่ะพูดถึงเรื่องแบบเอ่อสังคมนิยมพูดถึงเรื่องกรรมกรชาวนาปกปกตอนนั้นก็คือจะเป็นรูปมันจะมีภาพอันนึงที่ออกมาก็คือเป็นรูปกำปั้นชูขึ้นแล้วก็มีโซ่
อืม อืม
อ่
ตรวน
อื
ลากไว้แล้ว
า
ม
ก็ไอตัวที่เก็บข้อมูลนะคะของนักเรียนศูนย์กุหลาบในตอนนั้นเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องว่านักเรียนศูนย์กุหลาบสนใจการเมืองแค่ไหน
อืม
มองเห็นประเด็นมองเห็นอะไรจากสิบสี่ตุลา
มีอิกนอกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาเก็บเปอร์เซ็นต์กันอย่างนั้นเลยว่าเช่นมองเห็นเหตุการณ์สิบสี่ตุลาเป็นอย่างไรกี่เปอร์เซ็นต์
เออ เออเออ อืม
หรือว่าได้รับความยุติธรรมทำโพ
ทำโพลทำโพล
เออในโรงเรียนสวนกุหลาบซึ่งมีคนตอบแบบหลายพันนะจาก สามพัน
ค่ะ
คือเก็บมาได้ สองพัน
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะอ่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ controversial มากเพราะว่าหนังสือพิมพ์มันเอ้ยหนังสือสมานมิตรมันก็มีการเปลี่ยนรูปแบบแล้วมันก็ค่อนข้างที่ถูกเรียกว่า
ค่ะ
radical เนาะในยุคนั้น
อ่า
อืม
ฝ่ายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยในตอนนั้นนะคะก็คือเอาหนังสือพิมพ์ไปไปเผากลางโรงเรียน เอาสมานมิตรไป
เออ
อืม
เผากลางโรงเรียนแล้วก็เกิดการชกต่อยกันนู่นนี่นั่นอุตลุดวุ่นวายในโรงเรียนสวนกุหลาบนะฮะแล้วก็มีการข่มขู่อาจารย์สมศักดิ์ด้วยว่าจะ
อืม
จะต้องมีการแบบต่างๆใดๆอันนี้ก็เป็นประเด็น controversial ที่มันเกิดขึ้นใน
คืออาจารย์สมศักดิ์ก็ดูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
ยุคนั้น
ค่ะ
เป็นเป็นผู้ ปั่น <laughs> ทำให้ทุกอย่างไอ้นี่
เออ
เป็นผู้ตื่น
เออ
ผู้เบิกบาน
ล่าสุดเขาก็เพิ่งมาคอมเมนต์พี่แขกนี่ครับในทวิตใน
เอาเหรอเมื่อไหร่ที่ไหน
Twitter ใน Twitter พี่
ไม่รู้
เออ
อ่ะพี่แขกเอาไป
ไม่เห็น
ใช่
ตามอ่านดูได้
เอาเหรอเหรอเหรอ
ใช่
เผื่อจะมีการ
ดูดูตอนนี้เลยได้ไหม
เผื่อจะมีการปะทะสั่งสรรค์กันทางความคิดแต่เราจะใช้เวลาในการเถียงอาจารย์สมศักดิ์ที่นี่ไม่ได้นะครับพี่แขกแต่ว่าอย่างไร
เออ
ไม่พี่ไม่เคยเถียงอาจารย์สมศักดิ์เลยเวลาอาจารย์สมศักดิ์มาคอมเมนต์พี่ใน
ก็ตาม
Facebook หรือว่า Twitter พี่จะพูดอย่างเดียวว่าอาจารย์รักษาสุขภาพนะคะ
เอาเป็นวิธีการตอบโต้รูป
ใช่
เออ
แบบหนึ่งใช่ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีขบวนการนักเรียนในยุคนั้นนะก็สลายตัวไปพร้อมกับการสังหารหมู่ที่ธรรมศาสตร์ในวันที่หกตุลา
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ก็ก็แตกสลายกันไปบางคนก็เข้าป่าไปตามด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออมีมีนักเรียนที่เข้าป่าไปก็ก็มีบ้างเนอะ
อืม
ใช่ค่ะมีนักเรียนที่เข้าป่าไปก็มีบ้างใช่ค่ะแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกก็คือตัวนักเรียนหลายๆคนในยุคนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะมาถึงหกตุลาเนี่ยก็กลายร่างไปกลายกลายเป็นนักกิจกรรม
ไก่รัก
นักศึกษาและใช่อย่าง
อืม
อืม
เช่นอ่าอย่างเช่นอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็ก็กลายมาสู่อ่านักนักเคลื่อนไหวเนาะในใน
เออ
ใช่เป็น
ช่วง
activist อ่าค่ะ
เป็น activist ในช่วงหกตุลาหรือว่าเอ่ออาจารย์ธงชัย
อ่
เอง
อืม
า
ก็ตามก็ก็จากนักกิจกรรมนักเรียนก็กลายไปเป็น activist นักศึกษา
ก็คือที่เป็นเขาเรียกว่าดาวจรัสแสงของยุคนั้นก็จะมีสมศักดิ์เจียมธีรสกุลธงชัยวินิจกูลธีรยุทธบุญมีเ
อืม
อืม
เออ
สกสรรประเสริฐกุลใช่ไหม
สันประเสริฐกูล
อืม
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อ่ะเราพอหลังจากการล่มสลายของขบวนการเอ่อนักนักเรียนนักศึกษาในยุคนั้นนะมันก็เอ่อเราก็มันก็จะหายหายไปมันก็จะกลับไปสู่ยุคแบบสายลมแสงแดดอะไรต่างๆกันไปใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะกลับมากระโดดกลับมาสู่
เออ
wave ที่มันใกล้เคียงกับปัจจุบันบ้างก็คือ
อืม
เออ
ในทศวรรษสองห้าห้าศูนย์ เป็นต้นมาเราก็จะเห็น figure สำคัญของขบวนการนักเรียนที่มันเกิดขึ้นคือเนติวิทย์
อืม
อืมเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลที่ช่วงนั้นออกมาเออเราก็จะทันในยุคที่
อืม ค่ะ
อ่า
เขาออกมาต่อสู้เรื่องทรงผม
อืม
ใช่ไหมบอกว่าเออการตัดผมเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเนติวิทย์เนี่ยลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจนิยมในโรงเรียนการ
เนติวิทย์นี่สวนกุหลาบไหม
ปฏิรูปการศึกษา ไม่ใช่ค่ะเนติวิทย์เรียนเตรียมพัฒน์
เตรียมพัฒน์อ่าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ต่อต้านการเกณฑ์ทหารด้วยเนติวิทย์คือไม่เรียนรอดอเลยไม่ต่อต้านด้วยประการทั้งปวง
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งในปีสองห้าห้าหกเนติวิทย์ก็ตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่ากลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยขึ้นมา กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวนักเรียนที่ต่อสู้เรื่องระบบการศึกษาคืออยากให้ระบบการศึกษาของเราเนี่ยโปรโมทเรื่องประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม
มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็เคารพหลักสิทธิมนุษยชน
น้องตูนเรานี่อยู่กลุ่มเดียวกับเนติวิทย์ไหมน้องตูนที่จัดดีว่ากับเราอะ
เออ
ไม่แน่ใจคือตูนตูนเนี่ยไม่น่าจะได้อยู่ในกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยแต่ว่าตูนเนี่ยก็เคลื่อนไหวกันในชีวิตในช่วงมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าทีเนี้ยคือเอ่อนอกจากนี้ก็มีการต่อต้านโซตาต่อต้านรัฐประหารในปีห้าเจ็ดด้วยแต่ว่า
อืม
figure สำคัญที่กลายมาเป็นแบบที่เคยเป็นสมาชิกของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็น figure สำคัญใน wave หกสามเป็นต้นมาเนี่ยก็คือเช่นเพนกวิน
อืม
อืมเพนกวินผลิตชีวรักษ์เนี่ยก็
อืม
อืม
ตอนนี้เป็นพระนะฮะตุตุกวิน
เพนกวินฉันส่งหนังสือให้ที่วัดที่ท่าตอนแล้วจาก tracking มีการเซ็นรับเรียบร้อยแล้วเธอได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ยนมัสการมาบอกฉันด้วยขอนิมนต์
ท่าน
อยู่
ตุกวิน inbox มาบอกนิดนึงว่าหนังสืออยู่ไหนส่งไปแล้ว
ได้รับหรือยัง
เออ
ไม่ tracking อะบอกว่ามีคนเซ็นรับแล้วที่วัดอะทำไมไม่ถึงมือตุ
เออแต่วัดเนี่ย
แล้วตุเนี่ยไปตอยเซาะหาเนี่ยเจอหรือไม่เจอนิมนต์มาบอกดิฉันนิดนึง
ได้ค่ะถือว่าตุ
ค่ะ
เออ
ตุก็รับไว้นะฮะท่านใช่ก็อย่างอ่าอย่างเพนกวินเนี่ยก็คือเป็นเลขาธิการ
เออ
อืม
ค่ะ
กลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
อืม
ใช่ในในในปีหนึ่ง
อืม
นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็น figure ที่น่าสนใจก็คือน้องมินนักเรียนเลว
ค่ะ
อืม
มินและพลพัฒน์หวังไพศิษฐ์
อืม
อืม
ก็กลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยก็ก็เป็นก็คือมินก็เคยเป็นสมาชิกของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเหมือนกันแล้วก็ในช่วง wave ที่ผ่านมาก็ได้พัฒนาออกมาเป็นกลุ่มนักเรียนเลวนะคะ
แล้วตอนนี้มินเรียนจบหรือยัง
มินเรียนมหาวิทยาลัยอยู่
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ส่วนเนติวิทย์
อืม
ก็หลังจากหลายสิ่งหลายอย่างพอเข้ามหาลัยปุ๊บก็ไปสร้างความปั่นป่วนในมหาวิทยาลัยต่อก็คือไปเคลื่อนไหวในระดับมหาวิทยาลัยต่อแล้วก็ปัจจุบันเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะประชาธิปไตยกินได้ไปไปทานได้อยู่
อ่า อืม เออ
ค่ะบวชด้วย
ที่ถนนซับ สึกแล้ว
สึกแล้วบวชสึกแล้ว
อืม
บวชเสร็จปุ๊บสึกปุ๊บเพนกวินบวชต่อ
อืม
คือถ้าฟังอย่างเงี้ยเลโอจะมองว่าอย่างเพนกวินหรือว่าอย่างเนติวิทย์อะคือเราจะมองว่าเขาว่าเป็นขบฏเราจะ
อืม
อืม
มองว่าเขาอะต้องเป็นซ้าย
อืม
เป็น liberal แต่เท่าที่พี่แขก observe ทั้งเพนกวินแล้วก็ observe ทั้งเนติวิทย์อะคือเนติวิทย์อะจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับปัญญาชนสยามแบบ
อืม
อาจารย์ศิวรักษ์
สศิวรักษ์แล้วก็จะชอบศึกษาแบบ
อืม
พระพุทธศาสนา
พุทธศาสนาแล้วก็จะมีกิริยามารยาทที่เป็นอนุรักษ์นิยม
เออ
สูงมากแล้วก็จะชอบคุยกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมทาง
นิยม
อืม
วัฒนธรรม
อืม
แล้วอย่างเพนกวินเนี่ยก็จะอินกับประวัติศาสตร์ล้านนาประเพณีพิธีกรรม
อืม
อืม
โบราณแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยยิ่งไปบวชนี่นะ Facebook ก็จะพูดอะไรที่เป็นแบบ
ภาษาพระแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปบวชหลายเดือนตอนนี้ก็อ่า
เออ
คือ
เริ่มขึ้นภาษาบาลีก่อน
คือ ใช่พี่แขกก็คือเนื้อแท้ลึกๆอ่ะพี่แขกก็ทั้งเพนกวินและเนติวิทย์อะเป็นอนุรักษ์นิยมมากๆเลยนะ
อื ม
แต่สิ่งที่เขาต่อสู้ในสังคมไทยอ่ะเขาไม่ได้ต่อเขาเป็นอนุรักษ์นิยมที่ต้องการแค่มาตรฐานของ
อืม
modernity นึกออกปะ
อืม
อืม
modernity คืออะไร modernity ของการไม่คลาน
อืมเคารพหลักสิทธิมนุษย
อืม
การการไม่คลานหมายความว่าคนเราจะเคารพกันในในโลกของโลก
ชน
modernity มันก็คือการยืนโค้ง
อืม
shake hand ไหว้
อืม อ่าว่า
สวัสดีอืม
นี่คือ modernity ของเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วอะ
อืม
แล้วถ้าเราเป็นเลดี้กาก้าเราก็มองว่าสิ่งนี้เป็นอนุรักษ์นิยม
อ่า
แต่สำหรับพี่แขกกับเพนกวินกับเนติวิทย์อะคือ
เนติวิทย์
modernity ของเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วอะ
อืม
อืม
ดังนั้นน่ะใดๆที่มันตกค้างอยู่ในเมืองไทยอะมันคือพันปีไหม
ตั้งแต่ยุคสมัยยังไม่เลิกทาส
เออ
เออ ใช่ปะ
ใช่ซึ่งเออใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เขาต่อสู้
แล้วพอพอพอพี่แขกมองจากแว่นแว่นของพี่แขกเนี่ยนะแว่นเลดี้กาก้าของพี่แขกพี่แขกบอกว่าพวกเธอแบบเชยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เธอยังคุยกับคนแบบสอศิวรักษ์อีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเขาเป็นท่านอาจารย์ศิวรักษ์นะคะ
เออ
เนี่ยเออ
เออใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเอออย่างที่บอกก็คือนักเรียนเลวเนี่ยมันก็เขาก็เป็นการต่อยอดจากกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
ค่ะ
อืม
เนาะแล้วก็เกิดมาเป็นกลุ่มนักเรียนเลวซึ่งกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยก็คือทำแคมเปญออนไลน์สู้เรื่องสิทธินักเรียนแล้วก็สิทธิโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิบนเนื้อตัวร่างกายเนาะ
อืม
การที่คุณครูตีเด็กโดยแบบอย่างไร้เหตุผลหรือว่าการแบบเรื่องของการบังคับทรงผมการบังคับชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลุ่มนักเรียนเลวมีการจัดม็อบหน้ากระทรวงศึกษาธิการเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอนนั้นก็คือคุณณัฐพลที่สุวรรณลาออกเนาะแต่ก็ไม่ไม่อะไรอะนะฮะ
อืมนี่ไงโมอ่ะโมโบขาว movement ใช่ไหม
โบข่าว movement ใช่แต่จริงๆโบข่าว
อืม
movement เนี่ยเกิดจาก wave ก่อนหน้านักเรียนเลวแต่นักเรียนเลวทำให้มัน mass ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อ่านอกจากนั้นนักเรียนเลวก็มีการทำหนังสือชื่อว่าคู่มือเอาตัวรอดในโรงเรียนขึ้นมาที่พูดถึงเรื่องว่าอ่านแล้วก็แจกจ่ายให้นักนักเรียนเนาะเพื่อที่ว่าสมมติว่าถูกละเมิดสิทธิ์จากในโรงเรียนเนี่ยจะสามารถที่จะไปร้องเรียนตรงไหนได้บ้างสามารถที่จะจัดกิจกรรมอย่างไรได้บ้างหรือว่าจะตอบโต้อย่างไรได้บ้างหรือจะใช้ชีวิตรอดอย่างไรในโรงเรียน
อืม
ช่วงที่มันมี movement เนี่ยเลโอมองมองยังไง
สำหรับเลโอนะเรารู้สึกว่ามันเป็น เป็น <laughs> เป็นเด็กคนหนึ่ง
เออ
อืมแค่นั้นเองล่ะเราก็เหมือนเขาก็มีความคิดของเขาอะเขาก็เหมือนหาที่แสดงออก
อืม แต่ว่าเลโอซึ่งแบบเป็นเสื้อแดงต่อสู้กับเผด็จการอะไรมาตลอดอะพอเห็น
เรา เออ
movement ของนักเรียนพวกเนี้ยรู้สึกใจฟูไหมบอกว่าโอ้โหเด็กมีความตื่นตัวทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้ใส่ฟูขนาดนั้นนะส่วนตัวเอาจริงๆเราก็รู้สึกว่ามันมันเราว่ามันก็มีมาทุกยุคอะเพราะว่าอาจจะเพราะว่าจบธรรมศาสตร์แล้วก็ตอนเนี้
อืม เออ อ่า
อืม
ยสิบสี่ตุลาอะไรเงี้ยมันก็คือถูกคิดผูกฝังมามันก็คือเป็นความคิดของคนในช่วงหนึ่งที่อาจจะแบบ
ค่ะ อืมอืมอืม อืม
express ความแบบ
อืม
ตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
อืมอันนั้นคือเรา
แต่เราแต่เราก็คิดว่ามันก็มีผลมากเนาะ
อืม
อืม
แบบการ rise up ของนักเรียน
แฮมทาโร่
เออ
อืม
แฮมทาโร่นี่ก็เป็นกลุ่มนักเรียนนะคะที่
เออ ค่ะ
อืม
ที่ลุกขึ้นมาทำใช่
อืม
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยเราก็เลยโฟกัส
อืม
on on เรื่องแบบการต่อสู้เรื่องสิทธินักเรียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือเราก็รู้สึกว่ามันก็มีผลมากนะ
แต่พี่แขกอะใจฟูมากเลยนะตอนที่มีม็อบแฮมทาโร่แล้วก็มีการอ่านแบบ
อืม
อ่า manifesto ต่างๆจาก
อืม
อืม
กลุ่มนักเรียนน่ะคือ คือพี่แขก คิดว่าเด็กอะ จำนนต่อระบอบอำนาจนิยมจำนนต่อ เอ่อเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ที่ถูกสอนในโรงเรียน
อืม
แล้วพี่แขกก็มีข้อสันนิษฐานว่าเด็กอะไม่น่าจะลุกขึ้นมาสู้กับเผด็จการหรือการรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่พอมันมีแฮมทาโร่มีอะไรขึ้นมาพี่แขกก็เออตื่นเต้นใจฟูว่า
อืม
เออ มันแล้วมันมันเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
ใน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 ตอนนั้นน่ะพี่แขกรู้สึกว่า
อืม
ขบวนการของคนแก่หรือของผู้ใหญ่อ่ะมันล้ามันมันล้าไม่ใช่ล้าหลังนะคือเหนื่อยล้า
เหนื่อยล้า
อืม
ถูกปราบถูกจับครอบครัวแตกสลาย
อืม
ถูกฆ่าถูกไล่ล่า ถูกเอสอดแนม
อืม
อืม
ไม่มีความมั่นใจไม่มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตจะพูดจะเขียนอะไรก็รู้สึกว่า
ต้องแอบซ่อนนะ
ไม่เชิงแอบซ่อนคือบางทีเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบแบบไม่ไม่รู้กี่รอบนึกออกปะทีนี้พอพอเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเราสู้มาแบบเป็นสิบปีอ่ะมันก็ล้าแล้วมันก็ผู้ใหญ่ก็จะมีความรับผิดชอบเช่นหลายๆคนก็มีธุรกิจที่ต้องไปดูแลหลายๆคนมีลูกต้องดูแลมีพ่อแม่แก่เฒ่าต้องดูแลมีงานต้องทำก็คือ
อืม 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 อืม
ไม่ได้จำนนแต่ว่านิ่ง
อืม อืม
เหมือนอยู่ในโหมดเออก็คืออยู่ในโหมดของ
เราว่าเหมือนเลโอได้แหละ
เบอร์ห้าประหยัดพลังงานน่ะ
อืม
อืม
ทีนี้พอมี movement ของเด็กอะมันก็เลยแบบเหมือนทำให้
อืม
ภาวะเหนื่อยล้ามันได้รับการ
อืม
เยียวยา
refresh อ่า
อืม
อืมอืม
refresh แล้วก็มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
แต่เราว่าแบบถ้าถ้าอย่างถ้าในเชิงของมุมของพี่
หนึ่งในพลังของเด็กเนาะ
อืม
แขกอะแต่อย่างเลโออย่างเงี้ยที่ถามว่าทำไมถึงแบบใจแบบเฉยๆอะเพราะว่าเราว่ามันเป็นพอเราเข้ามาอยู่ในมุมที่เป็นทำงานแล้วอะ
อืม อืม อืมอืม
คนทำงานปุ๊บอะด้วยอะไรต่างๆอะมันเลยทำให้
ค่ะ
ความ การเรียกร้องหรืออะไรที่เราจะต้องแบบว่าโหยแบบแสดงตัวเยอะแยะแบบตอนสมัยแรกๆอะไรเงี้ยมันมันหายไปมันจืดจางไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเราก็จะมองแค่แบบว่า
อืมอืม อืม
เออเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเด็ก พวกเนี้ยก็จะโตขึ้นมาอยู่ในระบบ แบบที่เราก็อยู่
อืม
อืม
เออ
ค่ะ
เออ
แต่เราว่า <clears throat> แต่เราว่าการลุกขึ้นมาต่อสู้ก็มีความสำคัญแหละ
อ่าใช
อย่างน้อยมัน่ก็ได้ได้เห็นว่าเออมันมีวิธีคิดอะไรที่มัน emerge ขึ้นมาในในตอนนั้นแล้วก็กำลังต่อสู้กับอะไรซึ่งเขาก็ชัดเจนนะว่าเขากำลังต่อสู้กับระบบอำนาจนิยมในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันจะมีประโยคนึงที่ <clears throat> เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากที่เขาใช้กันในม็อบก็คือ our first dictatorship is school
อืม
ก็คือเผด็จการแรกในชีวิตของเราคือโรงเรียน
อืม อืม
อืม
คือมันเข้าไปในโรงเรียนแล้วมันก็เจอกับคือเหมือนระบบอำนาจนิยมในสถานศึกษา การบังคับให้เราต้องอยู่ในกรอบในระเบียบการตัดผมเหมือนเหมือนกันใส่ชุดเหมือนเหมือนกันคลานเข่าหาอาจารย์ อะไรต่างๆอำนาจที่มันไม่เท่าเทียมกันในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการแบบละเมิดสิทธิการตีเด็กการแบบทำร้ายร่างกายหรือว่า sexual harassment เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะในโรงเรียน
คือพี่แขกอยาก correct คำนิดนึงนะคะเทอมของการใช้อ่ะคือ บางทีมันก็เป็นความผิดของคนรุ่นพี่แขกนี่แหละ เพราะเราเขียนบทความหรือเราจัดรายการแล้วเราก็จะใช้คำว่าอำนาจนิยมในบางในในในอีกในอีกเถอะในอีกบริบทหนึ่งหรือในอีกนิยามหนึ่ง แต่ทีเนี้ยคำว่าอำนาจนิยมอ่ะมันเข้าใจง่ายเนาะอ่า authoritarian อย่างเงี้ยแต่พอใช้คำว่าอำนาจนิยมแบบหลวมไปมากอ่ะมันก็เลยไม่ ไม่ specific ไปว่าเวลาพูดถึงระเบียบทรงผมเล็บเสื้อผ้าความยาวของกระโปรงยูนิฟอร์มอ่ะสิ่งเนี้ย not exactly อำนาจนิยมนะ สิ่งนี้เป็น militarism ในโรงเรียน สิ่งนี้คือทหารนิยมค่ะ ซึ่งอำนาจนิยมอ่ะเทอมมันจะกว้างกว่าคำว่าทหารนิยมมาก ทีนี้ไอ้สิ่งสิ่งที่นักเรียนพบว่าตัวเองอ่ะถูก discipline ในโรงเรียนมันต้องแยกออกไปอีกว่า สิ่งที่เป็น discipline ที่มันจำเป็นต้องมีในโรงเรียน เพราะว่ากำเนิดของโรงเรียนในโลกสมัยใหม่มันเกิดมาเพื่อที่จะ discipline พลเมือง ในรัฐสมัยใหม่ที่เป็นเสรีนิยมด้วยนะ เพราะ รัฐชาติเสรีนิยมต้องการพลเมืองที่เป็นทรัพยากรสร้าง จี ดี พี ให้กับประเทศนึกออกไหมดังนั้นน่ะ school หรือว่าโรงเรียนน่ะมันจึงเป็น artifact มันจึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ของโลกสมัยใหม่ เพื่อ groom พลเมืองให้ฟังก์ชันตอบสนองต่อรัฐสมัยใหม่ ซึ่งการ groom พลเมืองให้ฟังก์ชันต่อรัฐสมัยใหม่ เป็นคนละเรื่องกับ militarism และเป็นคนละเรื่องกับอำนาจนิยม เพราะฉะนั้นเวลาเด็กลุกขึ้นมาสู้กับอำนาจนิยมอ่ะ มันสเปะสปะ คือไปสู้แบบว่าฉันจะไม่เอาระเบียบอะไรเลย ซึ่งลืมไปว่าไอ้ discipline อันนั้นน่ะมันยังจำเป็นถ้า you จะอยู่ในโลกสมัยใหม่ที่ไม่ใช่ post modern
อ่
อ่ะคือถ้า you จะหลุดจาก modernism ไป post modern เนี่ย มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วนะ แต่ทีเนี้ยพอการกบฏของเด็กเด็กอะที่ยังไม่แม่นยำกับ term ว่า authoritarianism คืออะไร militarism คืออะไร liberalism คืออะไรอะมันก็เลยกลายเป็น fake woke มันไม่ มันไม่ทันตกผลึกอะแล้ว you ก็จะ กบฏต่อกฎทุกอย่างอย่างเงี้ย ซึ่ง แล้วก็เอามาปนกันไปหมดว่า อย่างพี่แขกบอกน้องฝึกงานว่า เออพรุ่งนี้ขอแต่งกายสุภาพแล้ว you ก็นุ่งเกงช้างมาอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าอันนี้คือสุภาพสำหรับหนูอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้อีกไง คือคือคือมันไม่ได้ specific ใน term ว่า เฮ้ย militarism ผ่านยูนิฟอร์มมันไม่ควรมีในโรงเรียน แต่ว่า มันยังไม่ใช่เทอมของ authoritarianism และก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า discipline ซึ่งควรจะมี
อืม
อืม
ใน school ถ้า
อืม
you ยอมรับว่า school
อืม
คือ modern artifact
อืม
ซึ่งจำเป็นต้องมีถ้า
อืม
you อยู่ในรัฐชาติแบบนี้
อืม
อืม
อยู่ใน modern nation state แบบนี้
อืม
คุณแม่
เออ
แม่ครูมากเลย
ค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะ
เออ
เออ
ก็คือไอการต่อสู้ของนักเรียนเนี่ยมันก็
ใช่
มีอิทธิพลมาสู่แบบ pop culture
ใช่
อืม
ช่วงวันนี้ก็ก็เลยมีหนังที่ช่วงนี้กำลังเข้าอยากจะชวนไปดูคือหนังเรื่อง
อะ อืม
Arnold is a model Stu- model student อานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่าง
อืม
นะคะก็คือเขาได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มนักเรียนเลวนี่แหละแล้วก็เลยมาทำหนังก็สะท้อนภาพแบบปัญหาในโรงเรียนไทย
อืม
เนาะแล้วก็ชวนกลับไปดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของนักเรียนแล้วก็เยาวชนในช่วง หกสาม ที่ผ่านมาด้วย